เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่และผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนทุเรียนจังหวัดเชียงรายครับสวนทุเรียนเกษตรทำเงินนะครับ หรือถ้า search กันในแอปต่างๆนะครับ ผมตั้งชื่อนี้เป็นชื่อของอาพ่อนะครับ ชื่อว่าสวนทุเรียนอุยล่าเชียงรายนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูว่าเราจะสังเกตยังไงว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อย่างแรกเลยนั่นคือเรื่องยอดนะครับ เรื่องยอดเรื่องการแตกใบการแตกยอดอะไรแบบนี้นะครับ นี่มันบ่งบอกว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยเจริญเติบโตแล้วนะครับ มีการหาอาหาร มีการขยายใบ มีการพัฒนาการที่ดีนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้พี่ๆเพื่อนๆลองสังเกตดูต้นทุเรียนของตัวเองนะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนี้รับรองว่าต้นทุเรียนของพี่ๆเพื่อนๆกำลังเจริญเติบโตแน่นอนนะครับ เรามาดูกันเลยครับ อยากจะให้ดูแบบนี้ครับ สังเกตที่ลำต้นนะครับ หรือสังเกตที่กิ่งนะครับได้เลยนะครับ ลักษณะของเขาจะมีรอยแตกแบบนี้นะครับ รอยแตกรอยขยับแบบนี้ นั่นก็คือการขยายของลำต้นนั่นเองนะครับ การขยายของลำต้นนะครับ จะบ่งบอกถึงการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้พี่ๆจะเห็นค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวพาไปดูแบบชัดๆว่าแบบ แบบนี้แหละ ที่คนปลูกทุเรียนเขาต้องการนะครับว่าอยากเห็นอาการแบบนี้นี่คือการเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะครับ มาดูตรงนี้ฮะต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่มีการเจริญเติบโตที่ที่ดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆลองดูรอยแตกเห็นไหมรอยแตกแล้วจะเห็นเนื้อสีแดงๆชมพูชมพูส้มๆนะครับ ตรงนี้แหละนี่คือเนื้อใหม่ของเขานะครับ เนื้อใหม่คือเนื้อที่เขาขยายนะครับ เรื่อยๆทำให้มองเห็นถึงการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนของเรานะครับ ไปดูต้นที่มันชัดกว่านี้อีกนะ มันชัดกว่านี้นะมีมีแบบไหนที่มันชัดกว่านี้ เดี๋ยวลองสังเกตกันดูนะครับ แต่ทุกต้นนี่คือขยายขยายกันหมดเลยนะ ดูต้นนี้หน่อยไหมฮะ คืออยากพาพี่เพื่อนๆดูว่านี่แหละคือการขยายของต้นนะครับ การขยายของลำต้นกิ่งก้านนะครับ มันบ่งบอกถึงการเจริญเติบโตที่ที่ชัดเจนมากๆนะครับ ที่ชัดเจนมากๆนะก็เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆจะเห็นบรรยากาศของต้นลำไยของผมน่าจะประมาณอยู่อีกสักประมาณหนึ่งเดือน หลังจากนี้ไปโซนนี้อาจจะไม่มีต้นลำไยอยู่แล้วนะครับนะอ่ะมาดูต้นนี้ดีกว่านะครับต้นนี้ต้นนี้นะครับ รับรองว่าชัดเจนนะนี่เห็นไหมครับตรงบริเวณเนี่ยโคนต้นอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นรอยสีขาวๆแดงๆส้มๆชมพูชมพูนะครับ แล้วมาบริเวณตรงกิ่งเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าลำต้นขยายกิ่งขยายนะครับ เป็นอาการที่บ่งบอกว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยกำลังเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับเป็นผลดีแสดงว่าเราให้สารอาหารเราดูแลได้ดีมากๆนะครับ เขาจะเกิดขึ้น ในลักษณะทุกๆหนึ่งรอบ ของการ เขาเรียกว่าอะไรของการใส่ปุ๋ยนะครับของการให้ขนาดระยะใบนะครับพี่เพื่อนลองสังเกตดูต้นนี้นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยรอยแตกๆที่มีเนื้อสีแดงๆผิวสีส้มๆชมพูชมพูแบบเนี้ยนะครับ นี่แหละคือการขยายของลำต้นนะครับ ขยายกิ่งขยายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมัน มันชัดเจนครับเอาง่ายๆคือ หนึ่งรอบใบนะครับเราจะเห็นหนึ่งครั้งแต่บางทีถ้า ในหนึ่งรอบใบเนี่ยลำต้นเขาไม่ขยายแสดงว่า สารอาหารยังไม่เพียงพอเนาะถึงแม้ว่าเขาจะออกแต่ ยอดแต่ใบอะไรเงี้ยนะนะครับแต่ก็ ลำต้นอะไรยังไม่ขยายนะครับแนะนำเราอาจจะต้องเพิ่มปงเพิ่มปุ๋ยเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับ รับรองเลยว่าเห็นแล้วสบายใจนะครับก็เอามาฝากกันครับให้พี่ๆเพื่อนได้สังเกตต้นทุเรียนของตัวเอง ว่า เขาเจริญเติบโตได้ดีไหมหรือว่าเขาแค่เจริญเติบโตแบบปกติครับเกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขครับ